สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สำนักสืบลับ เมื่อพูดถึงนักเขียนนิยายสืบสวน คาดว่าหลายคนน่าจะนึกถึงนักเขียนชื่อดัง อย่างโคนันดอย และอากาธาคริสตี้ เพราะผลงานของพวกเขานั้นยอดเยี่ยมมาก จนถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์หลายเรื่อง และตัวเอกของรายการในครั้งนี้ ก็เป็นนักเขียนนิยายสืบสวนคนหนึ่ง แม้ชื่อเสียงของเธอจะไม่เทียบเท่าสองนักเขียนที่กล่าวมาข้างต้น แต่ผู้กำกับหลายคนต่างก็แย่งกันนำเรื่องราวของเธอมาสร้างเป็นภาพยนตร์ จนเกือบได้รางวัลออสการ์ วันที่ 26 พฤษภาคม ปี 1938 เด็กหญิงชื่อพอลีน อีวอน ปาร์เกอร์ เกิดที่ไครสต์เชิร์ช ประเทศนิวซีแลนด์ ปกติแล้วการมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นมาในครอบครัว ถือเป็นเรื่องน่ายินดี แต่ครอบครัวปาร์เกอร์กลับไม่คิดเช่นนั้น พวกเขาไม่เพียงแต่ไม่ดีใจ แต่ยังเป็นกังวลอีกด้วย ก่อนที่พอลีนจะเกิด เฮอร์เบิร์ต รีเปอร์ และออโนรา ปาร์เกอร์ มีลูกมาแล้ว 3 คน ที่จริงแล้วเฮอร์เบิร์ตและออโนราไม่ใช่คู่สมรสอย่างเป็นทางการ เพราะพวกเขาไม่เคยแต่งงานเลย ดังนั้นลูกๆในครอบครัวจึงใช้นามสกุลของแม่ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจคิดว่าเป็นเพราะปัญหาทางเศรษฐกิจที่ทำให้ทั้งสองคนเป็นกังวล ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง แต่ไม่ใช่เหตุผลหลัก เฮอร์เบิร์ตและออโนราไม่ได้มีความสัมพันธ์เป็นญาติสนิทกัน แต่ลูกที่เกิดมากลับมีโรคทางพันธุกรรม หรือมีความบกพร่องทางสติปัญญา ดังนั้นก่อนที่พอลีนจะเกิด ทั้งสองคนจึงอธิษฐานทุกวัน โดยหวังว่าจะได้ลูกที่แข็งแรง แต่โชคร้ายที่พอลีนก็สืบทอดลักษณะนี้เช่นกัน พอลีนมีร่างกายอ่อนแอ และป่วยง่ายตั้งแต่เกิด ตอนอายุ 5 ขวบ เธอเป็นโรคกระดูกอักเสบและเกือบเสียชีวิต แม้ได้รับการรักษาจนรอดชีวิต แต่เธอก็ต้องทนทุกข์กับความพิการทางร่างกาย แม้ไม่ต้องนั่งรถเข็น แต่ก็ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาของโรงเรียนได้ และเด็กแบบนี้มักจะโดดเดี่ยว ตั้งแต่ก่อนจะถึงมัธยมปลาย พอลีนไม่เคยมีเพื่อนเลย และนิสัยของเธอก็ยิ่งกลายเป็นคนเก็บตัวมากขึ้น ในขณะที่ออโนรากังวลว่าลูกสาวจะขาดทักษะการเข้าสังคม และมีปัญหาทางจิต จุดเปลี่ยนก็ปรากฏขึ้น ในปี 1952 เมื่อพอลีนจบการศึกษาระดับมัธยมต้น และเข้าเรียนต่อที่โรงเรียนสตรีแห่งหนึ่งในไครสต์เชิร์ช ที่นั่นเอง ที่เธอได้พบกับคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล จูเลียต แมเรนฮอลมเป็นเพื่อนร่วมชั้นของพอลีน ทั้งสองคนได้รู้จักกัน เพราะต้องเผชิญกับความยากลำบากเหมือนกัน ครั้งหนึ่งขณะเรียนวิชาพละศึกษา พอลีนสังเกตเห็นจูเลียตที่นั่งอยู่ข้างสนาม และดูเพื่อนๆเล่นกีฬา เหมือนกับตัวเธอ ไม่รู้ว่าทำไมพอลีนที่ปกติไม่ค่อยพูด กลับรู้สึกผูกพันแปลกๆกับเด็กผู้หญิงคนนี้ เธอจึงเดินเข้าไปถามว่า เธอไม่สบายหรอ จูเลียตที่กำลังเหม่อมองสนามก็หันมาทันที แล้วทั้งคู่ก็เริ่มสนทนากัน แท้จริงแล้ว จูเลียตมีโรคเรื้อรังที่รุนแรง เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ เพื่อหาสภาพอากาศที่อบอุ่นในการรักษา จูเลียตที่เกิดในลอนดอน จึงถูกพ่อแม่พาไปพักอาศัยที่แคริบเบียน และแอฟริกาใต้ตั้งแต่เด็ก หลายปีก่อน เธอเพิ่งย้ายมานิวซีแลนด์ ดังนั้นจูเลียตก็เหมือนกับพอลีนที่ไม่ค่อยมีเพื่อน ด้วยเหตุนี้เด็กหญิงทั้งสองคนที่มีจุดร่วมหลายอย่าง จึงกลายเป็นเพื่อนสนิทกันอย่างรวดเร็ว ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นคือ พ่อแม่ของทั้งคู่ทำงานอยู่ที่มหาวิทยาลัยแคนเทอร์เบอรีในท้องถิ่น พ่อแม่ของพอลีนทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย ส่วนพ่อของจูเลียตเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัย ซึ่งถือว่าเป็นชนชั้นกลางที่มีฐานะดี แม้ฐานะและสถานะของสองครอบครัวจะแตกต่างกันมาก แต่นั่นก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเป็นเพื่อนสนิทกันของทั้งสองสาวเลย เรียกได้ว่านับตั้งแต่ที่พวกเธอเป็นเพื่อนกัน ถ้าวันไหนไม่ได้เจอกัน ก็จะรู้สึกไม่สบายใจ พ่อแม่ของจูเลียตเมื่อเห็นลูกสาวมีเพื่อนที่ดี ก็รู้สึกดีใจมาก ทุกๆปีในช่วงปิดเทอม พวกเขาจะเชิญพอลีนมาพักที่บ้านของพวกเขาช่วงหนึ่ง และเนื่องจากเหตุผลด้านสุขภาพ สองสาวจึงไม่สามารถเล่นโซนกลางแจ้งเหมือนเด็กทั่วไปได้ กิจกรรมที่พวกเธอชอบทำมากที่สุด คือการนั่งเขียนนิยายอยู่ในบ้าน และตัวละครหลักในนิยาย ก็คือตัวพวกเธอเอง เช่นพอลีนในนิยาย ชื่อจีน่า ส่วนจูเลียต ชื่อเดโบรา ความฝันของพวกเธอคือสักวันหนึ่ง จะได้ไปฮอลลีวูด และมีชื่อเสียงในฐานะนักเขียนบทหรือดารา แม้ว่ามันอาจจะเป็นแค่คำพูดเล่นๆในตอนนั้น แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าในอีกไม่กี่สิบปีต่อมา ความฝันของพวกเธอจะเป็นจริง แต่ด้วยวิธีที่แตกต่างกันมากสำหรับความฝันด้านภาพยนตร์ของเด็กสาวทั้งสองคน ครอบครัวของพวกเธอมีทัศนคติที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง พ่อแม่ของจูเลียตมีความคิดที่เปิดกว้าง ตราบใดที่ลูกสาวชอบ พวกเขาก็ยินดี แต่พ่อแม่ของพอลีน กลับคิดว่าลูกสาวชอบเพ้อฝันไปเรื่อยเปื่อย แต่ไม่ว่ายังไง นับตั้งแต่พอลีนได้รู้จักกับจูเลียต พอลีนก็กลายเป็นคนสดใสมากขึ้น บางครั้งเธอถึงกับเป็นฝ่ายทักทายพูดคุยกับเพื่อนบ้านก่อนด้วย ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ดังนั้นพ่อแม่ของพอลีนจึงไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของลูกสาว แต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ครอบครัวของจูเลียตกลับต้องพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ต้นปี 1954 พ่อของจูเลียตตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง เนื่องจากไม่สามารถจัดการกับความขัดแย้งระหว่างคณะกรรมการบริหารกับคณาจารย์ได้ ไม่นานหลังจากนั้น แม่ของจูเลียตก็ขอหย่าจากสามี เพราะมีความสัมพันธ์นอกสมรส และกลับไปใช้ชีวิตที่อังกฤษเพียงลำพัง การเผชิญกับเหตุการณ์เลวร้ายหลายครั้งในระยะเวลาอันสั้นทำให้พ่อของจูเลียตตัดสินใจกลับไปพัฒนาตัวเองที่ลอนดอน แต่เนื่องจากสภาพอากาศที่ลอนดอนไม่เหมาะกับโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจของลูกสาว เขาจึงตัดสินใจส่งจูเลียตไปเรียนที่แอฟริกาใต้ โดยมีญาติที่นั่นคอยดูแล เรื่องนี้เป็นข่าวร้ายสำหรับพอลีนมาก เหมือนที่กล่าวไปแล้ว ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หากไม่ได้เจอกันแม้แต่วันเดียว เด็กหญิงทั้งสองคนก็จะรู้สึกไม่สบายใจ การที่พวกเธอต้องอยู่กันคนละที่ คนหนึ่งอยู่ที่นิวซีแลนด์ อีกคนอยู่ที่แอฟริกาใต้ ก็เหมือนกับการแยกจากกันตลอดไป ซึ่งทั้งสองคนทนไม่ได้ แต่ในฐานะเด็ก พวกเธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ สุดท้าย พอลีนที่ไม่มีทางเลือก จึงขอแม่ของเธอให้อนุญาตจัดงานเลี้ยงน้ำชายามบ่าย เพื่อเป็นการอำลาจูเลียต ในบ่ายวันที่ 22 มิถุนายน ปี 1954 ออโนราพาพอลีนและจูเลียตไปที่ร้านอาหารในวิกตอเรียพาร์คเพื่อดื่มน้ำชา สองสาวรู้ดีว่าอีกไม่นานก็จะต้องแยกจากกัน วันนี้พวกเธอจึงพูดคุยกันยาวนานเป็นพิเศษ หลังจากทานของว่างเสร็จแล้ว พวกเธอก็ยังไม่อยากจบการพบกันครั้งนี้ จึงขอเดินเล่นในสวนสาธารณะต่ออีกหน่อย ออโนราก็อนุญาต แต่เนื่องจากสวนมีพื้นที่กว้าง ออโนรากลัวว่าจะหาพวกเธอไม่เจอ จึงตัดสินใจเดินไปกับพวกเธอด้วย ใครจะคาดคิดว่าเวลาประมาณ 15:30 น.สองสาวจะกลับมาที่ร้านอาหารอีกครั้ง ในสภาพหอบหายใจ และมีสีหน้าตื่นตกใจ ร่างกายของพวกเธอเต็มไปด้วยรอยสีแดง สิ่งนี้ทำให้แอกเนส ลิชชี่ เจ้าของร้านตกใจ ขณะที่เขากำลังจะถาม พอลีนที่มีท่าทางร้อนใจก็พูดขึ้นก่อนว่า มีใครช่วยได้บ้าง แม่หนูล้มลงที่ทางเดิน และเหมือนหัวจะกระแทกด้วย อย่างไรก็ตาม เมื่อแอกเนสไปถึงที่เกิดเหตุ และเห็นสถานการณ์จริง เขาถึงกับอึ้ง เพราะอาการบาดเจ็บของออโนราไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยตามที่พอลีนบอก ความจริงคือร่างกายส่วนบนของออโนราปกคลุมไปด้วยเลือดสีแดงสดจำนวนมาก และอาการบาดเจ็บก็รุนแรงมาก ในสถานการณ์เช่นนี้ ไม่ต้องพูดถึงการช่วยชีวิตเลย ตอนนี้ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าออโนรายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ดังนั้นแอกเนสจึงรีบวิ่งกลับไปที่ร้านอาหาร และโทรแจ้งตำรวจและรถพยาบาล เวลาประมาณ 17 นาฬิกา สารวัตรเอบีเทดจากสถานีตำรวจไครสต์เชิร์ชและเจ้าหน้าที่พยาบาลก็มาถึงสวนสาธารณะ อย่างไรก็ตาม แพทย์แค่มองด้วยสายตา ก็แจ้งกับทางสารวัตรเทสว่าควรเรียกฝ่ายนิติเวชเข้ามาที่เกิดเหตุ คำพูดนี้มีความหมาย2ประการ 1 คือออโนราเสียชีวิตแล้ว และ 2 คือดูเหมือนวันนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุ เมื่อสารวัตรใหญ่แมคโดนัลด์บราวน์จากแผนกสืบสวนคดีอาชญากรรมมาถึง พร้อมกับเจ้าหน้าที่นิติเวชและนักพยาธิวิทยา การเสียชีวิตของออโนราก็ได้เปลี่ยนจากเหตุการณ์อุบัติเหตุไปสู่คดีฆาตกรรมอย่างเป็นทางการ เพราะเจ้าหน้าที่นิติเวชพบว่าแม้ออโนราจะเสียชีวิตจากการกระแทกที่ศีรษะจริง แต่ศีรษะ คอ และใบหน้าของเธอมีบาดแผลทั้งหมด 45 แผล หากเป็นเพียงการหกล้มธรรมดา คงไม่ก่อให้เกิดบาดแผลมากมายขนาดนี้ สำหรับผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ มีเพียงพอลีนและจูเลียตเท่านั้น แม้ยากที่จะเชื่อ แต่ในขณะนั้นมีเพียงพวกเธอที่อยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ทว่าหลังจากการตรวจสอบเบื้องต้นและการสอบถามแล้ว สารวัตรแมคโดนัลด์ก็เริ่มมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการตัดสินใจครั้งก่อนของเขา เหตุผลหลักมี 3 ข้อ ข้อแรก จากการสอบถามคนใกล้ชิดของเด็กทั้งสองคน เกือบทุกคนรู้สึกว่าพอลินและจูเลียตเป็นเด็กที่ค่อนข้างเงียบขรึม และพวกเธอก็เป็นเด็กที่อ่อนโยนมาก ถึงบางครั้งจะดูขี้กลัวไปบ้าง แต่สิ่งสำคัญที่สุด คือไม่มีใครเคยได้ยินว่าพอลินและแม่ของเธอออโนรา มีความขัดแย้งกัน ส่วนจูเลียต เธอแทบไม่รู้จักออโนราเลย กล่าวคือ ดูเหมือนเด็กหญิงทั้งสองคนนี้จะไม่มีแรงจูงใจในการก่อเหตุ ข้อ 2 จากบาดแผลที่ออโนราได้รับ คนร้ายควรใช้เครื่องมือบางอย่าง แต่ตำรวจกลับไม่พบเครื่องมือที่ใช้ก่อเหตุในบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุเลย นอกจากนี้ เจ้าของร้านอาหารยังยืนยันชัดเจน ว่าก่อนเกิดเหตุ พอลีน จูเลียต และออโนราไม่ได้นำสิ่งของที่สามารถใช้ก่อเหตุมาด้วย และเมื่อเด็กหญิงทั้งสองคนวิ่งกลับมาที่ร้านอาหารเพื่อขอความช่วยเหลือ พวกเธอก็ไม่ได้ถืออะไรติดมือมาด้วยเหมือนกัน ข้อ 3 พอลีนและจูเลียตบอกว่า ขณะที่เกิดเหตุนั้น พวกเธอกำลังสนทนากันอย่างออกรส โดยที่ออโนราเดินนำหน้าไปก่อน เพื่อไม่ให้รบกวนพวกเธอ และเนื่องจากพอลีนและจูเลียตเดินช้า เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของออโนรา ทั้งสองคนก็อยู่ห่างจากออโนรามากแล้ว เมื่อพวกเธอมาถึงที่เกิดเหตุ ออโนราก็ไม่มีเสียงแล้ว และศีรษะของเธอก็ได้รับบาดเจ็บ รอยแดงบนร่างกายของพวกเธอ เป็นสิ่งที่ติดมาจากเหตุการณ์ในขณะนั้น และเนื่องจากไม่เคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน เด็กหญิงทั้งสองคนจึงตกใจกลัวมาก และกลับมาขอความช่วยเหลือที่ร้านอาหาร แม้คำอธิบายนี้จะขัดแย้งกับบาดแผลของออโนราอย่างชัดเจน แต่หลังจากตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ ตำรวจก็พบว่า จุดเกิดเหตุอยู่บนทางลาดชันที่นำไปสู่หุบเขาด้านล่าง ไม่เพียงแต่มีภูมิประเทศซับซ้อน แต่พื้นถนนก็กว้างเพียง 4 ฟุต และมีพุ่มหนามทั้งสองข้างทาง ทำให้หากพลาดพลั้ง ก็อาจล้มลงได้ง่าย นอกจากนี้ ตำรวจยังพบรอยแดงตลอดเส้นทางเดิน ที่ไม่ใช่แค่บริเวณที่ออโนราอยู่ ดังนั้นบาดแผลบนร่างกายของออโนราอาจเกิดจากการพยายามลุกขึ้น หลังจากล้มลงแล้ว กลิ้งต่อไปอีกระยะหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ เนื่องจากไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน และพอลีนกับจูเลียตก็ยังเป็นเยาวชน ตำรวจจึงไม่สามารถสอบสวนพวกเธออย่างเข้มงวดได้ ผู้รับผิดชอบอย่างสารวัตรแมคโดนัลด์จึงตัดสินใจที่จะศึกษาประวัติ และข้อมูลเบื้องหลังของเด็กหญิงทั้งสองคนก่อน จากการสืบสวนเพิ่มเติม สารวัตรแมคโดนัลด์ก็พบกับประเด็นสำคัญบางอย่าง อย่างที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ พอลีนและจูเลียตมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมาก หลังจากที่พวกเธอรู้จักกัน เมื่อถึงช่วงวันหยุด พอลีนมักได้รับเชิญไปพักที่บ้านของจูเลียต ตามที่พ่อแม่ของจูเลียตกล่าวไว้ ทุกครั้งที่พอลีนมาที่บ้าน ลูกสาวของพวกเขาจะดีใจมาก แต่เมื่อพอลีนกลับไป จูเลียตก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีความสุข แม้แต่อาหารก็ไม่อยากทาน เรื่องนี้ทำให้พ่อแม่ของจูเลียตรู้สึกแปลกใจ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เชิญพอลีนมาบ้านบ่อยนัก ในขณะเดียวกัน แม่ของพอลีน ออโนรา ก็สังเกตเห็นความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวและจูเลียต ดูเหมือนจะไม่ปกติ ตำรวจพบว่าไม่กี่เดือนก่อนเกิดเหตุ ออโนราเคยพาพอลีนไปพบจิตแพทย์ และผลการวินิจฉัยสุดท้ายระบุว่า พอลีนและจูเลียตอาจมีความสัมพันธ์แบบรักร่วมเพศ โดยช่วงเวลานั้นในนิวซีแลนด์ และในอีกหลายประเทศ การรักร่วมเพศถือเป็นการกระทำที่ผิด และไม่เป็นที่ยอมรับ ผู้ที่มีแนวโน้มเช่นนี้ จะถูกมองว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตที่รุนแรง และอาจถูกบังคับให้เข้ารับการรักษาในสถาบันเฉพาะทาง ดังนั้นตำรวจจึงตั้งสมมติฐานว่า ออโนราอาจรู้สึกได้ถึงความสัมพันธ์พิเศษระหว่างลูกสาวและจูเลียตจึงพยายามที่จะหยุดไม่ให้พวกเธอพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อไป ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้เด็กหญิงทั้งสองคนมีแรงจูงใจในการก่อเหตุ ในขณะที่สารวัตรแมคโดนัลล์กำลังคิดที่จะสืบสวนต่อไปในทิศทางนี้ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบการตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ ก็ได้แจ้งข่าวที่น่าตกใจออกมา หลังจากการค้นหาอย่างละเอียด เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ได้พบถุงน่องยาวที่เต็มไปด้วยรอยสีแดงในป่าลึกใกล้ที่เกิดเหตุ และรอบๆถุงน่อง มีหินหลายก้อนที่มีรอยสีแดงเช่นกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแรงจูงใจ และอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ ด้วยหลักฐานนี้ตำรวจไม่รอช้า พวกเขาได้เรียกตัวเด็กหญิงทั้งสองคนมาที่สถานีตำรวจ และยังขอหมายค้น เพื่อเข้าค้นบ้านของพวกเธออีกด้วย ในที่สุด เจ้าหน้าที่พบสมุดบันทึกในบ้านของพอลีน และนิยายที่เธอกับจูเลียตเขียนร่วมกัน ในเนื้อหาของนิยาย เด็กหญิงทั้งสองคนได้จินตนาการถึงมิติคู่ขนาน ซึ่งพวกเธอใช้เป็นโลกส่วนตัวของตัวเอง โดยกำหนดหลักจริยธรรมที่เป็นของตัวเอง และสร้างเทพเจ้าคล้ายกับพระเยซูขึ้นมาเพื่อบูชา เมื่อตำรวจเห็นเนื้อหาเหล่านี้ในตอนแรก พวกเขาคิดว่าเด็กหญิงทั้งสองคนอาจถูกลัทธิไม่ดีเข้าครอบงำ แต่เมื่อเปิดสมุดบันทึกของพอลีน ความสงสัยก็กลายเป็นความตกใจทันที บันทึกของวันที่ 22 มิถุนายนเขียนว่า วันที่ควรฉลอง ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่ออโนราแม่ของพอลีนเสียชีวิต และยิ่งเปิดบันทึกย้อนกลับไป เจ้าหน้าที่ก็ยิ่งตะลึง ใจความในบันทึกเขียนว่า วันที่ 21 มิถุนายน จูเลียตโทรมา หลังจากที่เราพูดคุยกัน เราตัดสินใจใส่หินในถุงน่อง แทนที่จะใส่ถุงทราย ฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก เหมือนกำลังวางแผนปาร์ตี้เซอร์ไพรส์ ดังนั้นครั้งต่อไปที่ฉันเขียนบันทึก แม่ของฉันก็จะเสียชีวิตแล้ว มันแปลกแต่ก็น่าพอใจ วันที่ 20 มิถุนายน หลังจากที่ฉันคุยกับจูเลียต เราก็เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับแผนการทำร้ายแม่ของฉัน แปลกมากที่ฉันไม่มีความรู้สึกถึงความผิดชอบชั่วดีเลย วันที่ 28 เมษายน ความโกรธที่มีต่อแม่เดือดพล่านในใจฉัน เพราะเธอคืออุปสรรคหลักในเส้นทางของฉัน จู่ๆฉันก็นึกถึงวิธีการกำจัดอุปสรรคนี้ ถ้าไม่มีเธอ ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้น หลังจากที่ตำรวจอ่านสมุดบันทึกเล่มนี้ พวกเขาก็มีเหตุผลเพียงพอที่จะส่งตัวเด็กหญิงทั้งสองคนขึ้นศาล เมื่อเผชิญกับหลักฐานนี้ พอลินและจูเลียตก็รู้ว่าการปฏิเสธไม่เกิดประโยชน์อะไร พวกเธอจึงยอมรับสารภาพและเล่าเรื่องราวการก่อเหตุทั้งหมดตามแผนในวันที่เกิดเหตุ หลังจากที่พอลินและจูเลียตเพลิดเพลินกับน้ำชายามบ่ายเสร็จแล้ว พวกเธอก็อ้างว่าจะไปเดินเล่น และหลอกออโนราให้ไปที่ทางเดินเปลี่ยว จากนั้นจูเลียตก็เดินนำหน้า และแอบวางก้อนหินสีชมพูหลายก้อนลงบนพื้น ส่วนพอลีนจะคอยเตือนแม่ของเธอว่ามีหินสวยๆอยู่บนพื้น เมื่อออโนราก้มลงดู พอลีนก็จะใช้ถุงน่องที่เตรียมไว้ออกมาโจมตีแม่ของเธอ แต่เมื่อถูกถามถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ เด็กหญิงทั้งสองคนกลับไม่ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์พิเศษต่อกัน ตามคำพูดของพอลีน เมื่อเธอรู้ข่าวว่าจูเลียตจะไปแอฟริกาใต้ เธอก็อยากจะไปใช้ชีวิตที่นั่นด้วยกัน แต่แม่ของเธอบอกว่า ฐานะทางบ้านไม่สามารถรองรับค่าใช้จ่าย ในการไปใช้ชีวิตและเรียนหนังสือที่แอฟริกาใต้ได้ ถึงจะสามารถจ่ายได้ แม่ก็ไม่อนุญาตให้พอลีนที่ยังเด็กอยู่ เดินทางไปที่ที่ไกลขนาดนั้นเพียงลำพัง เรื่องนี้ทำให้พอลีนเกิดความโกรธแค้นต่อแม่ของเธอ และวางแผนก่อเหตุนี้ขึ้นในที่สุด เมื่อรายละเอียดของคดีถูกเปิดเผยโดยสื่อ ผู้คนในเมืองไครสต์เชิร์ชก็โกรธเกรี้ยวอย่างรุนแรง จนกลายเป็นกระแสที่แพร่กระจายไปทั่วนิวซีแลนด์ ข่าวการรายงานคดีนี้ ปรากฏอยู่บนหน้าแรกของหนังสือพิมพ์ตลอดเวลา ผู้คนถึงขนาดเรียกพอลีนและจูเลียตว่า เด็กผู้หญิงที่น่ารังเกียจที่สุดในประวัติศาสตร์ของนิวซีแลนด์ ในบรรยากาศแบบนี้ ในเดือนสิงหาคมปี 1954 2 เดือนหลังจากเกิดเหตุ พอลีนและจูเลียตก็ถูกพิจารณาคดีในศาลไครสต์เชิร์ช ทุกคนคิดว่าการพิจารณาคดีจะเป็นไปอย่างราบรื่น เพราะมีหลักฐานมากมาย แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น โดยส่วนที่น่าประหลาดใจที่สุดของคดีนี้กำลังจะเริ่มขึ้น ในการพิจารณาคดีครั้งนี้ ทนายฝ่ายจำเลย เบรน แมคเคลแลน ได้เสนอว่า พอลีนและจูเลียตไม่ควรถูกดำเนินคดีในฐานะผู้ต้องหา แต่ควรถูกส่งไปยังโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อรับการรักษา และเพื่อสนับสนุนข้อเสนอของเขา เขาได้นำผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวช2คน คือเรจินัล เมดลิคอต และฟรานซิส แบนเนต มาเป็นพยานในศาล ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองได้บอกกับคณะลูกขุนว่า พอลีนและจูเลียตต่างมีอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรง พอลีนเป็นโรคจิตเภทที่มีอาการหลงผิด ซึ่งโรคเหล่านี้สามารถทำให้เกิดความวิกลจริตอย่างหนักได้ ส่วนจูเลียตก็ไม่ต่างกัน ในวัย2 ขวบ ขณะที่ลอนดอนถูกโจมตีโดยเยอรมนี ในช่วงสงครามสายฟ้า จูเลียตก็ได้รับความตกใจ และเกิดอาการป่วยทางจิตขึ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อาการของเธอก็แย่ลง 3 ปีต่อมา น้องชายของจูเลียต ชื่อโจนาธาน ก็เกิดมา แต่แม่ของเธอก็ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน เนื่องจากภาวะแทรกซ้อนหลังคลอดที่รุนแรง ดังนั้นผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่า จูเลียตมีปัญหาทางจิต เนื่องจากการถูกกระตุ้นในวัยเด็ก และการขาดความรักจากแม่ ทำให้อาการทางจิตของเธอแย่ลงเรื่อยๆ กล่าวโดยสรุปคือ เด็กหญิงทั้งสองคนมีอาการป่วย และการตัดสินโทษพวกเธอจึงไม่เหมาะสม เดิมทีผู้พิพากษายังไม่ค่อยเชื่อในคำกล่าวของฝ่ายจำเลย อย่างไรก็ตาม เมื่อพอลีนและจูเลียตแถลงการด้วยตนเอง พวกเธอก็ทำให้ทุกคนในห้องพิจารณาคดีตกตะลึง เด็กหญิงทั้งสองกล่าวพร้อมกันว่า ตนเองบริสุทธิ์ เพราะพวกเธออาศัยอยู่ในโลกที่เป็นของพวกเธอเอง และปฏิบัติตามระบบศีลธรรมที่พวกเธอกำหนดขึ้นเอง ในระบบนี้ พวกเธอมีสิทธิ์ที่จะฆ่าออโนรา คำพูดของพวกเธอทำให้คณะลูกขุนสับสนมาก หลังจากการพิจารณา2 ชั่วโมงครึ่ง ในวันที่ 28 สิงหาคม ปี 1954 คณะลูกขุนมีมติเป็นเอกฉันท์ว่าพอลีนและจูเลียตมีความผิดในข้อหาวางแผนฆาตกรรม แต่เนื่องจากทั้งสองคนยังเป็นเยาวชนในขณะที่เกิดเหตุ ศาลจึงตัดสินโทษจำคุกเป็นเวลา 5 ปี เมื่อคำตัดสินถูกประกาศออกมา ใบหน้าของเด็กหญิงทั้งสอง ก็ไม่มีความกลัวหรือความเศร้าเลย ตามที่นักข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า หลังจากที่พอลีนได้ยินคำตัดสิน เธอหันไปพูดกับจูเลียตสองสามคำ แล้วพวกเธอก็หัวเราะอย่างมีความสุข เมื่อเป็นเช่นนี้ พอลีนก็ถูกส่งตัวไปยังเรือนจำปาปานูอี ใกล้กับเมืองไครสต์เชิร์ชเพื่อรับโทษ ส่วนจูเลียตถูกส่งไปยังเรือนจำเมาท์อีเดนในโอ๊กแลนด์ ก่อนจะถูกย้ายไปยังเรือนจำในเวลลิงตันภายหลัง สิ่งที่ผู้คนไม่สามารถเข้าใจได้ คือแม้ทั้งคู่จะได้รับโทษที่เบามากอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าพวกเธอใช้วิธีใด ถึงได้รับการปล่อยตัวไม่นานหลังจากเข้าคุก โดยหลังจากได้รับอิสรภาพ พวกเธอก็เลือกที่จะหนีออกจากนิวซีแลนด์ทันที ที่อยู่ของพอลีนกลายเป็นปริศนาอยู่พักใหญ่ จนกระทั่งในปี 1996 ซึ่งเวลาได้ล่วงเลยไป 42 ปีหลังจากเกิดเหตุ พี่สาวของพอลีนก็ได้ออกแถลงการณ์ซึ่งทำให้ผู้คนทราบถึงสถานการณ์ของพอลีนในขณะนั้น กล่าวกันว่า หลังจากที่พอลีนออกจากคุก เธอก็ย้ายไปอยู่ที่เมืองสตรูทที่เคนต์เคาน์ตี้ของอังกฤษ และเปลี่ยนชื่อเป็นฮิลารีนาธาน เธอเปิดโรงเรียนสอนขี่ม้าสำหรับเด็ก และกลายเป็นคริสตศาสนิกชน ส่วนจูเลียต ชีวิตของเธอดูจะดีกว่าเดิม เธออยู่ในอังกฤษช่วงหนึ่ง ก่อนจะย้ายไปสกอตแลนด์ หลายปีต่อมา เธอได้เขียนนิยายสืบสวนชื่อชุด โทมัส พิตต์ หลังจากตีพิมพ์ นิยายชุดนี้ได้รับรางวัลมากกว่า 30 รางวัล ผู้เขียนที่ใช้นามปากกาว่าแอน เพอร์รีกลายเป็นนักเขียนนิยายสืบสวนที่มีชื่อเสียงในยุโรปและอเมริกา ผลงานของเธอยังได้รับการซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นภาพยนตร์ในฮอลลีวูดอีกด้วย แต่ในขณะนั้น ผู้คนไม่รู้เลยว่าแอน เพอร์รีที่มีชื่อเสียงนั้น จริงๆ แล้วก็คือจูเลียต ฮอม ผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมออโนรา จนกระทั่งปี 1994 ความจริงได้ถูกเปิดเผยทางอินเทอร์เน็ต ผู้คนจึงได้รู้ความจริงทั้งหมด แต่เวลาผ่านไปกว่า 40 ปีแล้ว คดีในอดีตดูเหมือนจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อจูเลียต ตรงกันข้าม มันกลับทำให้เธอได้รับความสนใจมากขึ้น ในช่วงหลายปีต่อมา ผู้กำกับหลายคน รวมถึงปีเตอร์แจ็กสัน ได้นำเรื่องราววัยเยาว์ของพอลีนและจูเลียตมาสร้างเป็นภาพยนตร์ หนึ่งในนั้นคือภาพยนตร์ชื่อ ทรพีนี้เพื่อรักเรา ซึ่งได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วย โดยในภาพยนตร์เรื่องนี้ เคท วินสเลตรับบทเป็นจูเลียต และเมลานี ลินสกี้ รับบทเป็นพอลีน พวกเธอถูกพรรณนาว่าเป็นคู่รักเพศเดียวกัน จูเลียตเองเมื่อได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้ว ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ โดยกล่าวว่าตนและพอลีนไม่ใช่คู่รักเพศเดียวกัน แม้ว่าความสัมพันธ์ของพวกเธอจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ก็ตาม และเรื่องราวในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สวัสดีค่ะ